แก้วเอ้ย สวัสดีจ้ะ สวัสดี สวัสดียามเช้าหรือยังคะ มาสวัสดี เอฟ ซี คุณยายก่อนค่ะ มาเร็ว สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าแมวเหมียวไปไหนวันนี้ เจ้าแมวเหมียวไม่มากวนหนูเลย เจ้าแมวเหมียวหลับยังไม่ตื่นเลย เจ้าแมวเหมียวไม่มากวนหนูเลยวันนี้ หนูก็เลยได้ถ่ายเลย เมื่อวานเจ้าแมวเหมียวมากวนหนูเลยไม่กล้าออกจากกรงเลย กลัวเจ้าแมวเหมียวคาบไป วันนี้คุณยายทำอะไรใส่บาตรเอ่ย วันนี้คุณยายทำไข่เจียวหมูสับใส่บาตรนะคะ ไปใส่บาตรด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆเอามาสวัสดี เอฟ ซี คุณยาย เสวัสดีค่ะ มาแก้วมา แก้วจ๋า สวัสดี สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ